มาดูการชี้แจงจากฝากฝั่งรัฐบาลถึงสาเหตุในการที่จ่ายเงินล่าช้าจากโครงการรับจำนำข้าวนะคะ ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ชี้แจงถึงความล่าช้าในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา นั้นเกิดจากกระบวนการข่มขู่สถาบันการเงิน และส่วนราชการไม่ให้ปล่อยเงินกู้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลนั้นเร่งรัดจัดหาเงินกู้ภายใต้กฎหมาย แล้วก็เร่งระบายข้าวหาเงินมาจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้โดยยืนยันว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจในความเดือดร้อนของเกษตรกร และกำลังเร่งรัดจ่ายแก้ปัญหา โดยกระทรวงการคลังค่ะอยู่ในระหว่างการจัดหาแหล่งเงินกู้ ภายใต้ข้อกำหนดข้อจำกัดของกฎหมาย ขณะที่กระทรวงพาณิชย์เองก็เร่งเปิดประมูลระบายข้าว เพื่อนำเงินมาจ่ายให้กับเกษตรกรจึงขอให้เชื่อมั่นนะคะว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ ทางด้านนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ชี้แจงนะคะว่ารัฐบาลไม่ได้ค้างจ่ายเงินรับจำนำข้าวฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นานถึง หก เดือนตามที่ถูกกล่าวหาแต่มีเงินค้างจ่ายเพียง สอง เดือนก็คือธันวาคมและก็มกราคมเป็นเงินจำนวนประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทแล้วก็มีเงินคงจ่ายในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงเดือนกันยายนอยู่ เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท เนื่องจากต้องรอการตรวจสอบข้อมูลหลังปิดยอดนำส่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีส่งเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งอนุมัติเบิกจ่ายจากงบกลางเพื่อที่จะเงินจ่ายเงินส่วนนี้นะคะไปฟังเสียงคุณนิวัฒน์ธำรงค่ะ
ประมาณ สามพัน กว่าราย ยอดเงินทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับ อันนี้คือยอดที่ถ้าจะมีการกล่าวกันว่าค้างนานเนี่ยก็จะมียอดที่ยอดเดียว จาก ห้า จังหวัดด้วยกันนะครับ ห้า จังหวัดที่ยังตกค้างอยู่นะครับ ก็มีจังหวัดอะไรบ้าง อยุธยา อุทัยธานี ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา เพชรบุรีนะครับ ทั้งหมด ห้า จังหวัดด้วยกัน
ทางด้านนายยันยงพวงราชนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้หารือกับผู้ประกอบการโรงสีค่ะขอความร่วมมือให้รับจำนำใบประทวนจากเกษตรกรโดยจ่ายเงินไม่เกินร้อยละห้าสิบของมูลค่าใบประทวนเมื่อธกสสามารถจ่ายเงินได้เกษตรกรต้องคืนเงินให้กับโรงสีโดยรัฐบาลจะขอคณะกรรมการในส่วนของการใช้ตำแหน่งในหนึ่งแห่งในขณะนี้นะคะรายละเอียดนั้นได้มีการตั้งเบิกงบกลางจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนำมาจ่ายดอกเบี้ยให้หากได้รับการตอบรับก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในเดือนนี้ไปฟังเสียงคุณยันยงค่ะ
ก็คิดว่า จะจะ บรรเทาในส่วนเฉพาะหน้าไปได้เพราะเป้าหมายที่แท้จริงก็คือการที่ให้การที่รัฐบาลหาเงินไม่ให้ชาวนา ที่ผมได้พูดไปเมื่อเช้าโดย โดยกระทรวงการคลังส่วนหนึ่งแล้วก็โดยกระทรวงพาณิชย์ที่จะเร่งรัดการระบายข้าวอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนั้นก็เป้าหมายสุดท้ายก็คือการ ที่รัฐบาลจ่ายเงินให้ชาวนาตามปกติ
แนวทางของคุณยังยงก็คือให้โรงสีรับจำนำใบประทวนไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่านะคะ ในขณะที่นายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ทำจดหมายเปิดผนึกโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ ถึงหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงถึงเรื่องโครงการรับจำนำข้าวโดยยืนยันว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ปัญหาความล่าช้าของการจ่ายเงินในขณะนี้ เนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองนำไปสู่การยุบสภาทำให้ต้องจัดหาเงินเพิ่มขึ้นตามกฎหมาย แต่ว่ามีขบวนการข่มขู่สถาบันการเงินและส่วนราชการทำให้การหาเงินนั้นล่าช้า ซึ่งทางกระทรวงการคลังยืนยันทำหน้าที่ตามมติคณะรัฐมนตรี และกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้องและรอบคอบค่ะ อย่างไรก็ตามการออกแถลงการเมื่อวานนี้ของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะคะที่เรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยุติบทบาท โดยอ้างว่ามีประชาชนจำนวนมากไม่ไว้วางใจ ส่งผลให้การดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลนั้นไม่ประสบความสำเร็จ และไม่สามารถดำเนินหน้าต่อไปได้ และขอให้รัฐบาลยุติบทบาท แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.จะยุติบทบาทเช่นเดียวกัน ซึ่งสังเกตว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนั้นไม่ได้แสดงถึงความใส่ใจถึงประชาชนจำนวนมากที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ต้องการให้เกิดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย และต้องการให้มีรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ นอกจากนี้แม้ว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นนักการธนาคาร เป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เข้ามามีตำแหน่งและมีอำนาจก้าวขึ้นเป็นรัฐมนตรีได้ทุกครั้งภายหลังจากที่เกิดการรัฐประหารนั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกต